SawEsanBanthung จ้า โดยคุณยายจันทร์วันนี้คุณยายจันทร์สิแกงบอนสู่กิน ตอนนี้เอ่อ บอนนะจ้าคุณยายก็ตัดแล้ว เผาเรียบร้อยล้างทำความสะอาด ตอนนี้ เอาหน่วยมะเขือ เปลือกมะเขือแกงใส่มันยังสิแซ่บนี่ผักชีลาวของแซ่บของเข้ากันจ้ะใส่ผักชีลาวแล้วหอม มะขามดิบ จ้าตอนนี้คุณยายเตรียมเครื่องอยู่ นี่เป็นน้ำยานาง นะจ้ะน้ำยานางที่คุณยายยองแล้ว อ่าพอเตรียมเครื่องแล้วยายเราก็จะได้ไปตั้ง หม้อน้ำยานางให้เดือด
เผ็ดแซ่บ
อ่า ขั้นตอนแรกแล้วจ้าคุณยายสินำ บอนมะขั่ว มะขั่วให้น้ำมันแห้งให้โต บอนให้มันแห้งก่อนคุณยายจึงจะได้เอาน้ำยานางลงมา ต้มมาแกง ขั่วให้บอนทั้งหอมจ้ะก็ว่าได้เนาะขั่วให้หอมให้บอนหอม ให้น้ำในตัวบอนแห้งจักหน่อย นี่ก็เป็นสูตรของคุณยายจันทร์ นี่จ้ะของแซ่บของแซ่บอีสานเขาจะให้กินกันง่ายๆ หาบอนจากทงจากทามากับมาเผากับมาแกงเป็นกับข้าวแลงได้จ้ะ เป็นอาหารอิ่มได้ ของคนอีสานที่อยู่กินกันแบบง่ายๆ ขวา ขวาบอนให้แห้งให้หอมก่อนจ้า น่ะบอนที่คุณยายขวาแห้งแล้วคุณยายก็จะได้เอาพริกใส่พริกขั่วใส่กัน น้ำยานางเทใส่ ต้มมันเปื่อยมายายยังไง
ต้มให้มันเปื่อย
จ้า
ต้มเปื่อยแล้วก็แล้วก็ทุบมะขามใส่
จังจะได้ปรุงรสบ่
เออมันก็สิได้ปรุงหม้อโพดกับปลาร้าใส่
อ๋อจ้าตอนนี้ก็คือ ให้น้ำเดือดก่อนจ้ะเขาจังจะได้เอาเครื่องปรุงมาปรุง จ้าตอนนี้รอน้ำเดือด น้ำยานางเดือดก่อน น้ำเดือดแล้วจ้า หม้อเดือดแล้วคุณยายก็จะได้ปรุง
อืม โอ้ปลาตัวใหญ่ใช่ไหม มันเปื่อย ที่ไม่
ปลาอย่างนั้นปลาตองอืม
ปลาตองปลาตอง เอาให้มันกินโลด
ตัวใหญ่กันจ้ะ
โอ้
มันก็ตัวใหญ่จังสัน
ตัวใหญ่เลย
ใส่ปลาแดกลงไปจ้ะเพิ่มความนัว
ต้องน้ำหน่อยจุดละ
เพิ่มน้ำอีกก็มันเดือด ยายพอน้ำยานางมาใส่ก็ได้จ้ะ น้ำมันแห้งจ้ะเพิ่มน้ำยานางลงไปอีก
พอแล้ว
ใส่เกลืออีก
โอ้แบบว่าใจผมมันก็มีรสชาติ มันสมโพดนี่นะ
แบ่งก็ได้ นี่เป็นหน่วยบักขามดิบ ที่ตำใส่ดับทั้งความคันพร้อมแล้วจ้ะ หน่วยบักขามบักขามดิบเขาตำเขาทุบใส่ จ้ะ
นั่นอันเจอเครื่องปรุงใช่
จ้ะนี่คุณยายก็จะได้ปรุง ก็จะมีเกลือผงนัวคุณยายสิใส่ลงไป
ตาล
จ้ะน้ำน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลใส่ก็สิไปดับคันมันเนาะไปตัดคัน
นะคั้นมัน
จ้าไปตัดคัน ใส่น้ำตาลจากน้อยจ้ะใส่น้ำตาล ต้มให้บอนเปื่อยก่อนจ้ะต้มให้บอนเปื่อยจากน้อยก่อน
เปิดแบบที่น้อย
ตบท้ายด้วยผักชีลาว ผักชีโฮยค่ะเพิ่มความหอม ถ้าแกงบอนแล้วใส่ผักชีลาวนี่เข้ากันเพราะเป็นยังเลยจ้ะ รสออกสมๆแน่โอ้ยแซ่บหลาย นี่ละจ้ะแกงบอนสูตรของ SawEsanBanthung โดยคุณยายจัน คุณยายจันลงมือเฮ็ดเองเลยมื้อนี้ แซ่บ กลิ่นหอมผักชีออกมาแล้วจ้ะ นี่ละจ้าของแซ่บอีสานเมนูอีสาน ปรุงรสชาติแซ่บแล้วจ้ะเดี๋ยวสาวอีสานชิมรสชาติเบิ่งก่อน
ชิมก็บัดนี้
จ้ะความเปรี้ยวออกบ่
ใส่มะขามเปียกมันแซ่บบ่
อืม ส้มแซ่บจากความเปรี้ยวออกจากมะขามเปียกมาออกจากมะขามดิบ ความเปรี้ยวออกแล้วผักชีลาวก็หอมแล้ว อ่าทีนี้ ได้เอาลงเลยนะจ้ะแซ่บแล้ว ปรุงลงจาก เตา ตอนนี้ต้มบอนให้เปื่อยก่อน
มันเปื่อยขนาด
ยังร้อยจากน้อยก่อนยาย
เออ
อ่า
มันเปื่อยๆก็
รอให้บอนเปื่อยจากอีก สามนาทีก่อน ให้บอนเปื่อย รสส้ม มาเด้อจ้ะมากินแกงบอนน้ำกัน เสร็จแล้วจ้ะ เมนูแซ่บมื้อนี้ ความเปรี้ยวของมะขามความหอมของผักชีลาว
อืม
มาเด้อจ้ะมานั่งกินน้ำเขากับสาวอีสานในแรงนี่ แกงบอน เสร็จแล้วจ้า